เป็นผู้ช่วยประชาสัมพันธ์จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ วันนี้มาเป็นวิทยากรในการอบรมเรื่องของ Storytelling นะครับให้กับชุมชนชาวทุ่งยั้งอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ ก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ชุมชนตื่นตัวมากนะครับ เราอาจจะมองภาพของชุมชนเนี่ยเป็นชุมชนที่ จะไม่ค่อยมี ความรู้สึกเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยพวกเขาเก่งมากแล้วก็อยากจะเรียนรู้เรื่องราวการใช้สื่อ การสร้างพลังของเรื่องเล่านะฮะ แน่นอนว่าวันนี้พวกเขาได้รับข้อมูลได้รับความรู้แล้วก็ได้รับวิธีการใช้สื่อ การสร้างคลิปต่างๆ การสร้างไวรัล การสร้างเนื้อหาที่น่าสนใจ ก็หวังว่าเขาจะนำความรู้เนี่ยฮะไปใช้เป็นประโยชน์ ในการที่จะต่อยอดเรื่องของทุนวัฒนธรรมชุมชนต่างๆ ที่แฝงอยู่ในชุมชนของเขา เพื่อทำให้สิ่งนี้แหละที่จะกระจายไปสู่ชุมชนอื่น ๆ หรือสังคมอื่น ๆ หรือภายนอกฮะทำให้เขาได้เห็นคุณค่าที่มันซ่อนอยู่ในตัวชุมชนของเขาเองฮะ มีแน่นอนฮะ เพราะว่า Storytelling เนี่ยมันเป็นเรื่องของการเพิ่มมูลค่า เพิ่มเรื่องราวต่างๆ ที่มันมีอยู่ของที่มันมีอยู่เนี่ยบางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นของที่เรา มองไม่เห็น แต่ว่าทีนี้ Storytelling เนี่ยทำให้มันมองเห็นขึ้นผ่านอะไรบ้าง ผ่านเรื่องเล่า ผ่านเรื่องราว ผ่านตำนาน ผ่านสิ่งที่มันซ่อนอยู่ในเนื้อหาของสิ่งนั้นนะฮะ ดังนั้นเนี่ยการเอา Storytelling มาจับมันก็เหมือนการเอา Spotlight มาจับแล้วก็ไฮไลท์มัน ขับเน้นมันให้เห็น ดังนั้นเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งฮะที่จะน่าสนใจเป็นเทคนิคหนึ่งของการสื่อสารครับ